เจนี่เด้เบิ่งโนเห็ดฮะ
มันมันเป็นเมียทั้งหลายท่านน่ะ
โอ้ได้หลายเลยสองคู่เจนี่ ทางนี้ สวดคู่เลย ทีมงานหาเห็ด จักผู้หนึ่งยังบ่ทันมาเนาะอ่ะสบายดีเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้ อยู่ที่ป่ายางเนาะพบค่อยอีกบ่าวบ้านนา channel เนาะ มื้อนี้มาหาเก็บเห็ดปวกพี่น้องมาหาเห็ดปวกอยู่ป่ายาง บรรยากาศป่ายาง มากันหลายๆคนพี่น้องเลย แต่ว่าค่อยมากับสาวสอนเนาะ ทีมงานมากับเป็นสิบคนพุ่นละแยกเดียว สวนยางนี่กว้างพี่น้องเลย นี่ มาครับเห็นแล้วสาวสอนว่า เห็นเห็ดแล้วอ่ะ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หาก็มาฮอตพี่น้องเลยตอนนี้ก็ประมาณ เกือบบ่ายสาม มาชมมาเบิ่งเลยพี่น้องเลยเห็ดเฮา โอ้เด้พี่น้อง ได้บ่หลายปานใด เห็ดปวกน้อยพี่น้องเลย นี่ โอ้ ดอกกำลังกระจูม นี่ก็แม่นโอ้ย โอ้
ซ้ายก็จูมนี่นี่
นี่ ดอกงามๆเลยนี่
ก็จะฉันจะเยียบเยียบได้ตัวนี้
นี่ นี่
ซ้ายก็จูมนี่นี่
ออก ออกลายอยู่พี่น้องเลยอันนี้ มันเป็นแบบนี้เนาะ นี่ เห็ดปวกเก็บเห็ดปวกเด้อท่านผู้ชม นี่อีกนี่ โอ้ งามเลยพี่น้องเลย นี่อีก โอ้คักคักคัก แกงแซ่บๆมานี่พี่น้องเอ้ย ยุ่งกันหลาย เฮ็ดกับพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ สะผีหมุนเบิดเห็ดนี่กะ งาม เห็ดปวกน้อยพี่น้องเอ้ย ป่ายาง กว้างขนาดป่ายางพี่น้องเอ้ย พบอีกหมู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่
ไม่อยู่
ลงเอาลงเอาลง เมื่อยังเสียง่าย เฮ้ยน้องเอ้ย เห็ดดอก
เจ้าซะให้แน่เด้อเจ้า
เห็ดดอกน้อยนี่นี่ โอ้ เห็ดปวกดอกน้อย
เอาเนาะ เอาไปทีเนาะ ยุงกินมันเนาะ
อืม อ๋อตัวยุงกะ เสียงว่าแว่ยุงหลายขนาด
เอามาสิตาฮะ
ไม่ก็พบยุงประจักคือว่าบ่เอาเห็ดเลย คนมาก่อนเฮา
เดี๋ยวมันไม่คนอยากได้เฮ็ด
อะ
เจ้าผัดอันหน้าของค่อยเด้อบอกให้ โอ้ให้กระซ่าตีของมัน
โอ้
เอาเนี่ยค่ะ แม่นบ่เห็ดปวก
โอ้ นี่
หอยนี่ก็เท่านี้นะ
อืม
บาดบาดเพิ่นเอานี่ดอกน้อย นี่น้อยจะแตด เพิ่นก็เอาเด้อเพิ่นชอบเด้อ
เพิ่นเสียติ
อืม
ตะ
เอาเอาเด้อ นี่เด้อนี่เด้อ
ดึงตุดตุดเอาเลย
อืม
เห็ดนี่
มันค่อยเนาะอันนี้ผู้ชายผัด มันมา
เออ อืม โอ้ย
อีก
เห็ดก็มียุงก็มี
อืม ดอกน้อยเนาะ
ปุ๊บดึงขึ้นเลย ป๊อดยาวแท้นี่ ดอกยาวเห็ดปวก โอ้บ่อนนี้ได้หลายเด้อน้องเอ้อนี่ เขาเก่งเลยซ้ำนี้กัน นี่ เห็ดเฮาเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยเอิ้นเห็ดโคนเนาะ อยู่พี่เลย คนลาวละเอิ้น เห็ดปวก ยุงบินบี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 เลย ก็ เห็ด ได้สำนี้เนาะตัวนี้ อ่ะเจนี่เด้เบิ่งโนเห็ดฮะ
ก็ไปเลาะมันมันเป็นเมียทั้งหลายนั่นน่ะ
โอ้ได้หลายเลยสองคู่เจนี่เห็ดนี่
ซื้อตีผู้เดียว
ว่าเรื่องช่วยไม่เอาแล้วช่วย
นี่เด้ เจนี่เด้
เลาะเข้าไปมัน
เจนี่ก็
ไปหมดในบ้านครับผม
สองเนาะ ทางนี้เด้
นั้นเด็ดไปทั้งนั้นเลยเลยได้เลยตีครับ
ทางนั้นยังไม่มา
นี่
ไปหันได้ได้ฟองอะไรยังเข้า
มีแต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
แม่จะปวดกูยัง
ทีมงานหาเห็ด จักผู้หนึ่งยังบ่ทันมาเนาะ
ว้าวเอานะร้อยห้าสิบเนาะกันยังบ่เอาอ่ะ เดียวไปว่าสาแนว
กำลังนิด สวดคู่เลย
อ้วนอยู่นะ
โอ้ หน้าดำหน้าแดงเพิ่น
เอาว่าชิงดงจะชิงดงชิงดงก็คืองูชิงมัน
อ่ะแม่ยังนี่